เจริญพร กฎแห่งกรรม เป็นกฎตามธรรมชาติ ครอบคลุมสรรพชีวิตเอาไว้ แต่กฎแห่งกรรมเป็นเรื่องเข้าใจยาก ที่ยาก พอมีสาเหตุที่กล่าวได้อยู่4ประการ ประการแรกคือ บางคนขณะทำกรรมดี แต่บาปในอดีตตามมาส่งผล ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน มีตัวอย่างในครั้งพุทธกาลอุบาสกคนหนึ่งชื่อมหาการ เป็นคนที่ตั้งใจฟังธรรมรักษาศีล ครั้งหนึ่งไปฟังธรรมตั้งแต่ค่ำถึงเช้า รักษาอุโบสถศีลที่วัด หลังจากฟังธรรมแล้วก็ออกมาล้างหน้าล้างตา ที่สระหน้าวัด คืนวันนั้นพวกโจรได้เข้าไปลักขโมยของ ในหมู่บ้าน แล้วก็วิ่งหนีออกมา ชาวบ้านเขาตามไล่จับออกมา โจรเห็นท่าว่า จะหนีไม่ทัน เลยวางของที่ขโมยมาไว้ที่ ข้างสระน้ำ แล้วก็หนีไป อุบาสกมหาการออกมาพอดีล้างหน้าที่บริเวณนั้น ชาวบ้านถึงก็เข้าใจผิดคิดว่าอุบาสกมหาการเนี่ยเป็นโจร เลยทุบจนเสียชีวิต พวกพระภิกษุสามเณรออกมาพบอุบาสกผู้ตั้งใจฟังธรรมทั้งคืนเสียชีวิต ก็ไปกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ตรัสตอบว่าอุบาสกมหาการตายไม่สมเหตุในปัจจุบัน แต่ตายสมเหตุกับกรรมในอดีต ทรงตรัสเล่าว่าในอดีตอุบาสกมหาการ เคยเกิดเป็นข้าราชการ ทำหน้าที่นำคน ส่งชายแดนซึ่งเป็นป่าทึบ เย็นวันหนึ่งมีบุรุษพาภรรยาต้องการเดินข้ามดง ข้าราชการคนนี้เกิดหลงรักภรรยาของบุรุษนั้น จึงวางอุบายไม่พาไปส่งข้ามแดนคืนนั้น แล้วก็ให้บริวารเอาของมีค่าไปซุกในยานของสามีภรรยาคู่นี้ แล้วก็ทำทีว่าของนั้นหายไป มาค้นพบของดังกล่าว ที่ยานของสามีภรรยาคู่นี้ให้บริวารทำร้ายสามีจนตายแล้วก็ยึดภรรยาของบุรุษคนนั้นเป็นภรรยาตัวเองกรรมนั้นก็ได้มาส่งผลที่ถูกทุบตายในชาตินี้ขณะที่ไปฟังธรรมนี่เป็นเหตุประการแรกที่ขณะทำกรรมดีแต่บาปในอดีตตามมาส่งผล จึงทำให้เข้าใจผิด ประการที่สองตรงกันข้ามขณะทำกรรมชั่วแต่บุญในอดีตตามมาส่งผลอยู่ซึ่งเราก็จะเห็นตัวอย่างในปัจจุบันว่าบางคนทำกรรมชั่วแต่กลับได้ดีจึงมีทุพภาษิตว่าทำชั่วได้ดีมีถมไปประการที่สามการส่งผลของกรรมนั้นไม่มีเวลาที่แน่นอนทำในชาตินี้ส่งผลในชาตินี้ก็มีแต่เป็นส่วนน้อย ส่งผลในชาติหน้าก็มีส่งผลในชาติถัดไปก็มี เพราะผลของกรรมส่งผลในเวลาที่ไม่แน่นอนจึงไม่ทันเห็น จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก เราจะเห็นกันบางท่าน คอร์รัปชัน ยักยอก เอาทรัพย์ของมหาชนเอาภาษีของประชาชนไป แต่ก็อยู่อย่างสุขสบาย เราเห็นทหารผ่านศึกเป็นจำนวนมาก มีอายุที่ยืนยาว ซึ่งตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว การทำปาณาติบาตทำให้อายุสั้น เป็นเพราะวิบากของกรรมนั้นส่งผลในเวลาที่ไม่แน่นอน พอเราไม่ทันเห็นก็จะไม่เข้าใจ ประการที่ 4 อัตภาพปัจจุบัน เป็นอัตภาพรับกรรม แต่อัตภาพในอดีตนั้นได้ทำกรรมเอาไว้ ทารกบางคนเกิดมา ยังไม่เคยทำปาณาติบาตเลย ไม่เคยฆ่าใครเลย ไม่เคยฆ่าแม้กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อย แต่อายุสั้น ที่อายุสั้นเพราะกรรมในอดีตที่ทารกนั้นเคยฆ่าเอาไว้ ไม่ใช่กรรมปัจจุบัน เด็กบางคนเกิดมาก็ปัญญาอ่อนตั้งแต่เล็ก ทั้งที่ไม่เคยดื่มน้ำเมาเลย ก็เป็นเพราะอัตภาพในอดีตเคยเป็นขี้เมาเก่ามาก่อน กรรมนั้นได้ตามมาส่งผลตั้งแต่เกิดใหม่ๆ จึงเป็นเหตุให้เข้าใจยากเข้าใจผิดเรื่องกฎแห่งกรรม นี่เป็นสาเหตุหลักๆทั้ง 4 ประการ ที่ทำให้กฎแห่งกรรมเข้าใจยาก ทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง จิตผ่องใสสุคติเป็นที่ไปเจริญพร